สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับเทนนะครับผมจากบริษัทเจริญทรัพย์เชียงใหม่ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่โครงการของเรานะครับใกล้กับตลาดแม่คือนะครับอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยครับเชิญครับ เข้ามาในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับผมจอดรถยนต์ภายในบ้านได้หนึ่งคันนะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นระเบียงของห้องนอนใหญ่ของเรานะครับสามารถเปิดประตูออกมาชมวิวด้านหน้าได้นะครับเดี๋ยวไปดูข้างในครับ ครับผมตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาอยู่ในส่วนของห้องโถงนะครับหรือห้องรับแขกนะครับ ห้องนี้ก็กว้างนะครับผมทุกคนแล้วก็ ฝ้าเพดานของเรานะครับจะทำเป็นฝ้าหลุมครับผมซ่อนไฟนะครับ มีหน้าต่างหน้าต่างเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนเลยครับ ห้องแรกของเรานะครับจะเป็นห้องนอนใหญ่ครับผมมีห้องน้ำในตัวนะครับแล้วส่วนนี้ตัวห้องนอนครับ ห้องนอนใหญ่นะครับเราจะสามารถเปิดประตูออกมาตรงระเบียงด้านหน้านะครับเทควิวด้านหน้าได้เลยนะครับวิวดีมากๆครับ ครับผมถัดมาก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับเชิญครับ แล้วก็ด้านหลังของเราก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ เชิญเลยครับ ถัดมาฝั่งขวามือของเราก็จะเป็นห้องน้ำส่วนรวมนะครับผมอันนี้ก็ติดตั้งสุขภัณฑ์เครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยนะครับ ครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องครัวนะครับอันนี้ห้องครัวของเราก็ติดตั้งเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยนะครับซิงค์นะครับก๊อกน้ำเรียบร้อย ด้านล่างของเราก็ยังมีที่เก็บของให้นะครับมีสองฝั่งนะครับผมอันนี้ก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับมีที่วางของถังแก๊สนะครับ ส่วนด้านหลังบ้านของเราก็มีพื้นที่ใช้สอยนะครับผม แล้วเรามีตัวแท้งน้ำนะครับปั้มน้ำให้ด้วยนะครับผมหลังนี้แถมให้ฟรีเลยครับ ครับผมในส่วนของรายละเอียดบ้านหลังนี้นะครับโครงการนี้นะครับเริ่มต้นที่เจ็ดสิบหกตารางวานะครับผมราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมสามห้องนอนสองห้องน้ำครับจอดรถยนต์ในบ้านได้หนึ่งคันครับผม บ้านหลังนี้นะครับข้อดีก็คือใกล้กับตลาดสดแม่คือนะครับถนนหลักเพียงสองร้อยเมตรครับผม แล้วก็หลังนี้นะครับเราทำจองเพียง สองพัน บาทครับผมบริการสินเชื่อให้ฟรีครับ หากไม่ผ่านคืนจองเต็มจำนวนนะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับหรือทักเพจเรามาได้เลยนะครับส่วนหลังนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อพบกับหลังต่อไปของเราที่เราจะมานำเสนอให้ทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ